คำว่าดวงดวงตาเห็นธรรมนะคะในนัยยะของ อันนี้แม่อาร์ตไม่แน่ใจว่าพระสูตรพระพุทธเจ้ามีพูดถึงเรื่องดวงตาเห็นธรรมหรือเปล่าแต่ถ้าตามนัยยะที่แม่อาร์ตเดินมรรคมาเองนะคะ สำหรับแม่อาร์ตเนี่ย คำว่าดวงตาเห็นธรรมแม่อาร์ตแบ่งเป็น เป็นหลายระดับหลายแบบมากเลยเช่น แม่อาร์ตว่าใครก็ตามที่แค่จากตอนแรกเป็นปุถุชนคนธรรมดาไม่รู้คำสอนพระพุทธเจ้า นะคะหรือไม่รู้ทางออกจากทุกข์เนี่ย การมาได้รู้คำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยแม่อาร์ตก็มีความรู้สึกถ้าเขาเข้าใจเนื้อหาของคำสอนโดยโดยลึกซึ้งระดับหนึ่งว่าเออนี่เองที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็คืออริยสัจสี่นี่คือทางออกจากทุกข์ทั้งปวงเราควรจะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในในสิ่งปลอมๆตรงเนี้ย อันนี้แม่อาร์ตก็เชื่อว่าแค่ด้วยความคิดในการคิดเนี่ยมันก็คือการมีดวงตาเห็นธรรมระดับต้นแล้วนะลูก ดวงตาเห็นธรรมเนี่ยมันมีหลายระดับมากนะคะแล้วก็สำหรับสำหรับอันนี้เป็นแนวคิดของแม่อาร์ตเองนะคะไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับกับคำสอนหรืออะไรอะไรของใครทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ดวงตาเห็นธรรม ตามระดับที่แม่อาร์ตเข้าใจตามระดับของคำสอนพระพุทธเจ้าก็คือหลังจากเรารู้คำสอนพระพุทธเจ้าแล้วแล้วเราสามารถเดินมรรคเป็นอริยบุคอริยบุคคลแต่ละขั้นนะคะเช่นตั้งแต่โสดาบัน ก็มีดวงตาเห็นธรรมนะคะ สกทาคามีขั้นถัดไปอนาคามีจนอรหันต์อันนี้อรหันต์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยก็คืออันนี้คือดวงตาเห็นธรรมดวงตา สมบูรณ์และนะคะท่านมีตาที่สมบูรณ์และนะคะ ไม่พร่องและแต่สำหรับอริยบุคคลแต่ละขั้นแม่อาร์ตมองว่า ดวงตาเห็นธรรมในที่นี้อย่างโสดาบันอย่างเงี้ยค่ะเรามีความเข้าใจนะคะเราละสังโยชน์ได้สามข้อเนี่ย พอเราละได้เนี่ยเราก็สามารถ เขาเรียกเอาอกุศลนะคะอกุศลละมูลหรือว่าความยึดมั่นถือมั่นหรือว่าความเข้าใจหรือความเห็นปลอมๆนะคะว่าขันธ์ห้าเป็นเราเนี่ยออกจากตัวเราได้นะคะมีความเข้าใจลึกซึ้งเนี่ย เป็นโสดาบันได้เนี่ยก็มีดวงตาเห็นธรรมแล้ว แล้วพอเราเดินมรรคไปเรื่อยๆนะคะจนถึงขั้นที่เราเห็น จิตชั่วนะคะเห็นจิตมีราคะก็รู้จิตมีราคะจิตมีโมหะก็รู้จิตมีโมหะจิตมีโทสะก็รู้จิตมีโทสะได้เมื่อไหร่เนี่ยแล้วก็เราเริ่มพอเห็นจิต เราเยอะๆนะคะจิตเราส่วนใหญ่เวลาเราเห็นเนี่ย ส่วนใหญ่จะอกุศลนำด้วยซ้ำนะคะแล้วเราก็จะเห็น แล้วเราก็จะเริ่มพอเห็นอกุศลในจิตเราเราก็จะเริ่มเกรงกลัวลายต่อบาปนะคะไม่อยากจะทำบาปกรรมเพราะเห็นแล้วว่าโอ้บาปกรรมเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านสอนนะว่าจะทำให้เราไปสู่ทางต่ำนะคะไม่ใช่ไปทางเจริญนะคะเราก็พยายามที่จะงดเว้นซึ่งบาปนั้นนะคะ แล้วเราก็เดินมรรคไปเรื่อยๆจนได้เป็นสกทาคามีนะคะอันเนี้ยก็จะมีดวงตาเห็นธรรมที่สว่างมากขึ้นตอนแรกโสดาบันอาจจะสว่างถ้าให้แม่อาร์ตให้เลเวลก็จะประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้แม่อาร์ตคิดเองนะคะถ้าสกทาคามีก็อาจจะประมาณ เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สกทาคามี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็อนาคามีสักประมาณ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ อรหันต์ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นสมมุติของแม่อาร์ตเองนะคะ ไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้านะคะ แม่อาร์ตพยายามยกตัวอย่างให้เห็นว่า เวลาเราเอาความมืดบอดนะคะ ในความหลงในความยึดมั่นถือมั่นเราออกได้เนี่ย ความสว่างมันจะมาเอง นั่นก็คือดวงตาเห็นธรรมนั่นแหละค่ะ แต่ละขั้นมันเป็นแบบนั้น แต่ระหว่างการเดินมรรคนะคะ แม่อาร์ตว่าอีกจุดหนึ่งที่บางคนนะคะ หรืออาจจะมองเป็นดวงตาเห็นธรรมก็ได้นะ อย่างคนที่สามารถนั่งสมาธิแล้วได้ฌาน ในแต่ละขั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฌานหนึ่งนะคะ ฌานหนึ่งนี่คือละนิวรณ์ห้าได้ ฌานสองมีปิติสุข ฌานสามก็มีความสุขนะคะ ฌานสี่ก็อุเบกขา ก็เป็นความสุขที่ละเอียดกว่าฌานที่สามอย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยในแต่ละขั้นของคนที่ได้ฌาน แม่อาร์ตว่าก็จะมีเกิดความรู้สึกจิตใหญ่ จิตมีสมาธิ จิตตั้งมั่นได้มากขึ้น แล้วก็ จะเป็นภาวะจิตที่อยู่นอกเหนือจากชีวิตประจำวันของเราปัจจุบันเนี่ย ก็สามารถ คิดได้ว่านั่นคือดวงตาเห็นธรรมอีกอีกชนิดหนึ่ง แต่ว่าเราต้องมาเติมอีกอย่างหนึ่งว่าการเห็นดวงตาเห็นธรรมในลักษณะของฌานเนี่ย อย่าลืมเอาตัวเกิดดับเข้าไปจับด้วยว่าทุกอย่างเกิดขึ้นมีตั้งอยู่แล้วมีดับไปนะคะ ฌานไม่ได้เป็นตัววัดอริยบุคคล แต่ว่าถ้าใครได้ก็จะมีความรู้สึกว่า หนักแน่นมั่นคงในการเดินมากมากขึ้น เพราะว่าไม่เคยเสพสุขที่ปานีตแบบนั้น อย่างน้อยเราก็จะทำให้เราติดในสิ่งที่ปานีต ไม่ใช่ติดในระดับของกามที่เป็นกามหยาบนะคะ ก็จะเปลี่ยนตัวเองมาได้ระดับหนึ่ง แต่สุดท้ายเราก็ต้องไม่ไปหลงในตัวฌานนะคะ เพราะว่าฌานไม่ได้เป็นตัววัดอริยบุคคลแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นในฌานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งระดับรูปนะคะ ฌานชั้นหนึ่งถึงสี่หรือว่าระดับอรูปเป็นต้นไปนะคะ นับตั้งแต่อากาสาขึ้นไปนะคะ จนสัญญาเวทยิตเวทยิตตนิโรธอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นนะคะ แต่ว่าในการเห็นภาวะที่ละเอียดแต่ละขั้นมันก็สามารถเป็น กำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้เราเดินมรรคได้ได้ ได้ดีขึ้น เพราะว่าเราเราเราได้เห็นเป็นปัจจตังในมุมของฌานอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้แล้ว เราก็จะได้เออนะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่แม่อาร์ตไม่อยากให้ เอ่อเหมือนใช้ฌานนะคะ มาเป็นเครื่องวัดความเป็นอริยบุคคลนะคะ อันนี้ต้องต้องต้องพิจารณาดีๆนะคะ อันนี้เป็นมีพระสูตรพระพุทธเจ้าอยู่ด้วยนะคะ